Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? 8 day wake up and I thank God. Bad decision got you wishing.
โอ้โหตื่นเลย
เพิ่งตื่นแล้ว
ตื่นเลยนะอันนี้คือ โมเดลสุดสวยที่ ไซส์แบบว่าใหญ่แบบบิ๊กบึ้มแม่งโคตรใหญ่ผมใช้คำว่าแม่งโคตรใหญ่เลยใหญ่มากนะครับ
อันนี้คือฐานที่พี่จะประกอบใช่ไหม
ใช่ครับนี่คือฐานที่เราจะใช้วาง มันคือของวันเกิดที่สาซื้อให้ผมแต่ว่าเราอัปเกรดใหม่เนื่องจากพอดีตอนนั้นเหมือนกับว่ามันมีรอยนิดหน่อยๆทางร้านพี่เขาเลยใจดีให้เราเลือกตัวใหม่ได้เพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีเรียกว่ามันมีตำหนิมีอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆพี่ก็เลยให้เราเปลี่ยนได้ไปเดี๋ยวรอดูกัน
นะครับฮะบอสขอตัวไปอาบน้ำก่อนฮะล้างหน้าแปรงฟัน ขั้นตอนประกอบ
เพราะว่าเดี๋ยวผมประกอบ
มา
นี่แล้วก็ไฟขาว
มาแล้วครับ ท่านประธาน
มาดู เขาเรียกความยิ่งใหญ่ของโมเดลตัวนี้โหยิ่งใหญ่จริง
ยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่เกิน
แต่จริงพี่
แล้วว่าใหญ่เกินโหนี่ความสูงนี่
เมตรเกือบถึง
เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ถ้าตัวผมนะเอาว่า ไว้กับตรงนี้นี่เอวผมจะไปถึงหัวแล้วนะ นี่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวยังไม่มีใครรีวิว
เอาตัวนี้ไม่มีใครมีรีวิวด้วย
ใช่พี่
ไอคนที่จะไปเอารีวิวยังไม่ทำคลิปให้ผมเลย
โอเคแปลว่าถ้าเราตัดเร็วเราจะเป็นคนแรกที่ได้รีวิวมันเพราะ
คิดว่ามีแค่เอา
ใช่
เท่มาก
มาวางไว้ตรงส่วนของเลย
เท่มาก
เก็บไปเลย
งงว่ะถ่ายก่อนก็ได้เดี๋ยวงงอยู่ 3.3
ดูไม่ออกแล้วว่านี่หมดหรือยังไม่หมดอะพี่ <laughs> ดูไม่ออก
ใช่ บางทีที่ร้านก็แบบโอ้โหหาทั้งวันไม่ต้องทำงานกันแล้วก็เลยแบบเอาไว้ เดี๋ยวมีเวลาว่างค่อยหาใหม่
โอเคครับมาแล้วผมนี่โมเดลนะอย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวที่สาวซื้อให้ของให้ผมในวันเกิดนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถไปดูที่คลิปได้มีที่ผมลงใน YouTube ที่ภรรยาผมมาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับก็จริงๆแล้วตัวนั้นน่ะคือแทบจะ คือจริงๆอะชอบอยู่แล้วผมชอบอยู่แล้วแต่แค่ว่าตัวนั้นน่ะคือมันเขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่าโมเดลเรซินอะบางส่วนมันหายไปผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้แบบเนี้ยบๆก็เลยลองคุยกับทางร้านนะครับเอ๊ก็เลยคุยว่าโอเคไม่มีปัญหาได้ครับเอามาเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยแล้วก็พอดีไปที่ร้านเนี่ยแรกไปที่ร้านเนี่ยผมก็เลือกหลายตัวมากมันมีหลายตัวมากมันเยอะมากเนื่องจากโมเดลวันพีเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ นะครับก็เลยคุยกับพี่เอว่าเอ้ยพี่เอมันมีตัวไหนบ้างพี่ที่ผมสามารถแบบว่าเปลี่ยนใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่เอก็บอกได้ทุกตัวเลยเพราะเรื่องบางตัวมันแพงกว่าเช่นอย่างเช่นตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเพิ่มเงินมันต้องเพิ่มเงินก็คือเหมือนกับว่าใช้ยอดเดิมที่ผมซื้อจากทางร้านไปแล้วก็เพิ่มเงินนะครับที่สาซื้อให้ก็เพิ่มเงินไปประมาณ 2-3 หมื่นประมาณนี้นะครับเราก็เลยได้เป็นตัวนี้มาแทนนะครับคือไซส์ใหญ่เลย นะฮะ
ต้องบอกตรงนี้ว่ามันเป็นลายใหม่นะครับตัว
ครับ
S and Sabo นะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกตรงถ้าไปดูใน YouTube
ครับผม
ยังไม่มีใครรีวิว
เดี๋ยวให้รีวิวครับผม
นะครับทางร้านก็มางมกันเองนะครับ จนได้เป็น แบบนี้ขึ้นมาเต็มๆถือว่าเป็น Exclusive เลยนะครับ ที่เป็นคนแรก
ครับผม
แล้วก็ผมก็เป็นคนแบบ
เป็นไง
มาประกอบให้ด้วย
ใช่แล้วเรียกมาประกอบให้ถึงบ้านเลยก็ผมถามว่าเอ้ย
ผมไม่คิดเงินนะ ผมมาแบบ
ผมจะคุยพี่เออยู่ว่าพี่เอครับคนซื้อโมเดลเนี่ยเวลาซื้อโมเดลที่ร้านเนี่ยคือแล้วจะประกอบให้เป็นทำยังไงพี่เอบอกไม่ต้องห่วงครับร้านเรามี service ครับเดี๋ยวไปประกอบให้ถึงที่ด้วยโหเลยโห
ใช่เลย ใช่ครับผม
ไอ้ที่โคตรเจ๋งคือหมายถึงว่าซื้อแล้วมาประกอบให้ถึงที่ด้วยรวมถึงว่าถ้าเกิดว่าพี่เอใครบอกว่าถ้าเกิดบางทีซื้อโมเดลมาประกอบไม่เป็น
ใช่ครับ
ติดต่อมาทางร้าน
ใช่ครับ เป็น service ของทางร้าน
เป็น service ทางร้านมาเหมือนกับว่าจ้างมาประกอบให้ด้วยอะไรอย่างนี้มีสามารถทำได้พี่แนะนำร้านนิดนึงครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ ก็ ร้าน Angel Figure and Toy นะครับอยู่ที่เมกาสะพานเหล็กนะครับชั้น
ครับผม ครับ
5 นะครับ อยู่ติดกับบันไดเลื่อนเดี่ยวนะครับ ก็ขอตอนนี้ทางร้านกำลัง renovate ร้านใหม่อยู่นะครับอลังการกว่าเดิมแน่นอน
ครับ
มีทั้งงานที่เป็น Hot Toy หรือเป็น
ครับ
งานปั้นอย่างเงี้ยครับ งานที่หายากๆ หรือเป็นงานที่เป็น ภาพยนตร์ตัวขนาด1 ต่อ 1ก็มี
อ่า
เพราะผมไปเจอไอ้ตัวภาพยนตร์แบบพวกอควาแมนอะไรตัวโอ้โห
นะครับ ไม่เหมือนใครแน่นอน ใช่ครับ Marvel Aquaman แบบพวก SDC มีหมด
ครับ เอ้ยสวยมากสวยมากสวยมากผมไปดูที่ร้านมาแล้วนะครับซึ่งก็เดี๋ยวเราจะมีในคลิปให้ดูด้วยเนาะในบรรยากาศร้านตอนที่หลังจากที่พี่เอส
ใช่ครับ ได้ใช่เลยใช่เลย
renovate ร้านทั้งหมดใหม่แล้วนะครับผม
ใช่เลยครับ
ในที่บอกว่าใครเนี่ยอยากหาโมเดลเรซินสวยๆนะครับหรือว่าอยากได้ Hot Toy หรือว่า โมเดลหลายๆอย่างเลยนะครับที่ร้านมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเราแปะเพจร้านไว้ให้แล้วก็วิธีการติดต่อทางร้านเนาะแล้วก็ใครที่อยากไปนะครับเมกาสะพานเหล็กชั้น 5 นะครับชั้น
ใช่ครับ ชั้น 5ครับ
5 ไปตามหาได้เลยรับรองว่าร้านเดียวเลยนะร้านใหญ่ๆมีอยู่ร้านเดียวเลยที่โมเดลใหญ่ๆอยู่ในร้านไปดูเลยผมไปมาแล้วร้านนี้เช้านี้ขอบคุณพี่นะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เท่มาก บายครับผมพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I think you only love me 'cause I'm poppin'. This a layup, this a rebound, then it's driving. Tyson with the fade, not the air, my hands rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 knocking. I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Bougie stuck up in my way, singing Gucci gang. Gucci, Gucci, Gucci gang. Think I'm Gucci Mane. I'm just playing in the cut, I got my Vans on. I'm not
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทัวร์นะครับร้านของผมเองนะครับ Angel Figure and Toy นะครับ ผมจะพามาดูนะครับว่าที่ร้านผมมีอะไรบ้างนะครับนี่เริ่มจากตัวใหญ่นี้ก่อนเลย Optimus Prime นะครับก็จะเป็นไอตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน China ครับจะมีออปชั่นเสริมโดยการมีปืน มีคาถานะครับแล้วก็หน้า Foreign เวอร์ชันปกตินะครับจะเป็นแค่หมัดยืนเท่ๆเฉยๆนะครับตัวนี้พิเศษนะครับราคา pre เนี่ย เขาจะอยู่ที่140,000เลยครับแต่ว่าเราเอามาขายเซลล์อยู่ที่120,000ถ้าเผื่อใครสนใจนะครับชอบ Optimus นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นนัตสึนะครับตอนนี้กำลังมีภาค 100 ปีนะครับไม่รู้ฉายจบยัง <laughs> แต่ว่าถ้าใครสนใจ1 ต่อ 1นะครับเป็นบัสครึ่งตัวนะครับก็นี่ครับตัวนี้เลยอันนี้ Dragon Ball Z นะครับไอ้สองภาคนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นตำนานแล้วครับเพราะว่าคนเขียนนะครับได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับพวกนี้ก็เลยจะเป็นเหมือน rare item เลยครับจะไม่ค่อย มีผลิตออกมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ อันนี้น่าจะเป็นเวจิโต้ใช่ครับแล้วก็อันนี้จะเป็น ภาคแรกๆเลยครับที่เวจิต้ากับ โงกุนสู้กันนะครับตอนที่ยังไม่เป็นเพื่อนกันนะฮะแล้วส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นโซน Hot Toy นะครับก็คือสำหรับลูกค้าต่างชาติหรือว่าเป็นนักสะสมที่ไม่ต้องการแบบงานใหญ่ๆนะครับอยากจะได้แบบงานที่เอาไปไว้โชว์ในตู้เยอะๆแล้วสามารถขยับได้นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับจะมีหนังตั้งแต่หนังเก่าๆเลยอย่างบรูซลีนี่เป็นต้นนะครับแล้วก็หนังซูเปอร์ฮีโร่อย่าง Marvel Studio ก็มีนะครับแล้วก็จะเป็น Star Wars นะครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะทุกคนคงจะรู้จักอย่างดี นะครับตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ตัวครับเพราะว่า <laughs> พอเราหาของมาได้ปุ๊บมันก็ไปเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็โซนด้านนี้ต้องบอกเลยว่างานพวกนี้ไม่ค่อยเห็น ร้านอื่นๆไม่ค่อยมีเพราะว่าอันนี้มันต้อง import มาจากประเทศจีน งานแบบพวกแนวจอมยุทธเนี่ยครับคือร้านเราเพิ่งจะ เริ่มแบบเปิดตัวขึ้นมา แล้วก็ผลตอบรับดีมากเอามาวางแค่วันแรกก็โซเอาเลยนะครับก็อันนี้เป็นไฮไลท์ได้ดูแค่ไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวก็จะไปแล้ว <laughs> แล้วก็อันนี้ เปลี่ยนมาแนวภาพยนตร์มั่ง นี่ครับ
ตัวนี้ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่มากเลย
อันนี้1ขนาด1:2นะครับ กัปตันอเมริกาของเราเองอันนี้เป็นภาค Endgame นะครับตัวนี้อันนี้โล่ที่โดนธานอสตีจนแตกนะครับแต่ว่าเราก็จะมีตัวที่เป็นสำรองเปลี่ยนให้นะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหน นะครับเอาไป mix เอาเองได้เลย ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นโล่กัปตันแบบ1:1น้ำหนักเนี่ยเป็นเหล็กกล้าเลย ผลิตอยู่ที่699 ตัวตัวนี้เป็นตัวที่357ทั่วโลกนะฮะนี่ worldwide ใครที่มีอยู่ก็เก็บไว้ดีนะครับว่าอนาคตเนี่ย มาเวลกำลังมานะครับ <laughs> โอเคครับอันนี้ จะขอเสนอนะครับเรื่องวันพีซ นะครับเป็นหนวดขาวแต่ที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือลุงหนวดขาวของเราเนี่ยเป็นซิลิโคนนะครับทั้งตัวเลยผ้าเนี่ยเป็นผ้าจริงๆเลยนะครับที่ผ้าที่เขาตัดนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ made in China นะแต่เป็น made in Korea นะครับ ของนำเข้าจาก เกาหลีใต้ ซึ่งเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีใคร นำเข้ามาแต่มีร้านเราเนี่ยแหละครับที่ เอาเข้ามานะครับก็ราคาก็เอาเรื่องกันผลิตอยู่แค่300ตัวเท่านั้นเอง นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่57นะครับตัวที่157นะครับ ก็ ฝาก <laughs> ติดตามฝากร้านของเราด้วยนะครับก็คือร้าน Angel Figure and Toy นะครับอยู่ที่ชั้น5นะครับตรงกับบันไดเลื่อนเดี่ยวนะครับของตึกเมกาสะพานเหล็กนะครับผม ก็อันนี้จะมี งานอัปเดตทุกๆเดือนนะครับจะมีแบบงานใหม่ๆมาให้ผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็ได้เลือกซื้อกันนะครับก็ฝากร้านเราไว้ด้วยนะครับถ้าติดตามจากที่ร้านนะครับจะมีFacebook นะครับ Instagram นะครับแล้วก็ Line นะครับผม Official นะครับของเรานะครับมีขายใน TikTok ด้วยนะครับแล้วก็มีในShopee ด้วยนะครับบางชิ้นนะครับผม <laughs> เข้าไปชมได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมก็อันนี้อย่างที่บอกว่าโมเดลตัวนี้เนี่ยเป็นของขวัญวันเกิดนะครับที่ภรรยาซื้อให้ แล้วก็ผมแอบไป modify เองนะฮะจะเอาตัดจริงๆของภรรยาแล้วแหละว่าเอ้ยแบบว่าพอดี คือตอนที่ผมซื้อมาอย่างที่บอกว่าด้วยความที่โมเดลตัวนั้นมันสวยจริงครับมันสวยมาก แต่แค่ว่าด้วยความพอโมเดลมันหลายปีอ่ะมันมีเหมือนกับว่าเป็นรอยถลอกนิดหน่อยแล้วก็เหมือนกับแบบเป็นวัสดุเรซินบางส่วนมันหายไป เช่นสมมติว่าแบบว่าไอ้พวกแบบรอยน้ำเนี้ยมันหายไปท่อนนึงอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นครับผมเลยรู้สึกว่าผมเสียดายก็เลยลองปรึกษากับสาดูว่าเอ้ยถ้าผมขอแบบไปเปลี่ยนตัวใหม่ได้ไหมเพราะว่าแบบมันมีจุดถลอกเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยผมก็เลยชี้ให้สาดูหลายๆจุดสาก็บอกว่าจริงด้วยจุดถลอกมันเยอะเพราะว่าตอนสาไปซื้อให้ผมอะเขาไม่รู้ว่ามันต้องดูยังไงไงแต่ว่ามันต้องดูว่าเอ้ยรายละเอียดแบบไหนมันต้องแบบไหนมันต้องประมาณไหนถูกไหมเว้ยถูกไหม
อ่า ถูกพี่
วัสดุเรซินพวกเนี้ยคืออย่างที่บอกมันเป็นหลายๆท่อนต่อกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปในต้นคลิปว่ากว่าเขาจะประกอบขึ้นมาเป็นตัวแบบนี้ได้อะคือแม่งหลายส่วนมากมันเยอะมาก แล้วคือผมเป็นประเภทแบบว่าถ้าเวลาซื้อมาเก็บโชว์เนี่ยก็อยากให้มันแบบได้แบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยตายขาดได้เหี้ยที่หาย เกือบพิการแล้วเหี้ยเรียบร้อยแล้วซาโบกูที่ต่อแล้ววะ
ต่อได้อยู่ต่อได้อ่ะ insert นิดนึงเออไปต่อเองอ่า
นี่ดีพอมีความรู้อยู่บ้างได้ไว้เหี้ย
อ่าพี่ได้แล้วได้แล้ว
ได้ปะ ครับผมนะก็อันนี้กันไปนะฮะไอ้ซาโบแตะแรงเลยแขนเกือบหลุด ว่าหลังไม่ดีแล้วว่ะเผื่อดูแล้วผมว่านะไอ้โมเดลตัวเนี้ยผมว่าไม่น่าพ้นมือเอเธอร์ว่ะดูแล้ว วันดีคืนดีผมตื่นมาผมอาจจะเห็นแขนซาโบข้างนี้หลุดออกไปหรือหมวกหรือไฟที่อะไรหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ไม่ก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับคือขอภรรยาเรียบร้อยแล้วว่าขออนุญาตแบบเฮ้ยขอไปเปลี่ยนตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางร้านก็ดีนะครับทางร้านเขาก็แบบว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นจุดเขาเรียกว่าเป็นจุด แล้วก็เรซินมาไม่ครบนะอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยโอเคให้เปลี่ยนใหม่ได้เลยแบบไม่คิดเงินเพิ่มนะแต่ว่าตัวนี้ที่ผมเสียเงินเพิ่มเพราะว่ามันใหญ่กว่าตัวเดิมครับมันใหญ่กว่าตัวเดิมมากๆใหญ่เลยแหละใหญ่กว่ามากๆเลยก็ซึ่งเป็นท่าของเอสเนี่ยที่แบบว่ากำลังจะต่อยไฟแบบ นะแล้วก็เป็นซาโบที่แบบได้พลังไฟมาแล้วของเอสนะครับผม
อ่า
เชี่ยโคตรเท่
ไหนทำท่าให้ดูหน่อยพี่ทำท่าให้ดูหน่อย
ไอ้เหี้ยเท่สัส เนี่ยแล้วเขาก็ด่ากูหากูเบียวการ์ตูนอีกทีนี้ หากูปัญญาอ่อนอีกเบียวการ์ตูนเบียววันพีซอีก
แล้วตัวเนี้ยพี่ให้คะแนนเท่าไหร่
ตัวนี้เหรอโหถ้าให้คะแนนนะอันนี้ตัวนี้นะถ้าตัวนี้เนี่ยพี่ให้คะแนนนะพี่ดูจากแบบว่า ความสวยงาม เนี่ยพี่ให้แบบว่า9 เต็ม 10เพราะว่ามันสวยจริงเว้ยดูรายละเอียด detail แบบว่าสี หรือแบบว่าเอฟเฟกต์ตะการตาของไฟที่แบบว่าเวลามันแบบเป็นท่าเอสที่แบบว่าแม่งจะปล่อยแบบว่าเป็นเอฟเฟกต์ไฟอะ แล้วก็ท่าของซาโบที่แบบว่าแม่งแบบว่าเป็นท่าที่แบบว่ามันกำลังจะปล่อยแบบไฟออกจากกระบองแล้วแบบว่า ดูดิ ไอ้ขี้เอฟเฟกต์แล้วเป็นแบบมังกรอะมันเป็นท่าแบบเหมือนกรงเล็บมังกรโผล่มาฟุบฟุบฟุบ
อ่าฮะ
เฮียมันสวยจัด สวยมากครับมันสวยมากแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ติดตามการ์ตูนอาจจะยิ่งชอบช็อตนี้เพราะว่าพลังของเอสพลังของเอสอย่างที่คนทราบดีพลังของเอสนะครับพลังไฟเนี่ยคือมันถูกถ่ายทอดมา คือคนที่ใช้พลังต่อมันเป็นซาโบ
อ่าลูกพี่ลูกน้องกัน
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อ่า ร่วมสาบาน
เชี่ยซึ่งแม่งแบบว่า ชื่อ the best จัดเราบอกเลยว่าเท่เท่มาก
แล้ว ถ้าเลือกอะไรพี่ชอบ
ถ้าเลือกได้ถ้าถือว่าต้องเลือกใช้คำว่าถ้าถือว่าต้องเลือกแล้วกันเนาะ
ใคร อ่ะฮะ
ว่าระหว่างต้องเลือกคนที่ใช้พลังเพลิงสองคนนี้ ยังไงผมต้องเลือกเอสเพราะผมเชื่อว่าพลังของคนที่ใช้พลังมาก่อนนะมันรู้ว่าขีดจำกัดของพลังมันถึงได้ถึงตรงไหน
อ่า
จริงเท่เท่เท่สัส
แล้วถ้าพี่มีท่าตัวเองไหมถ้าสมมติพี่ได้พลังไฟไปเนี่ยไปกินแล้ว พี่จะปล่อยท่าพลังไฟพี่ยังไง
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นคนที่ได้แทนซาโบได้กินพลังไฟของเอส
อ่ะ
มันจะต้องเจอเยี่ยวเพลิงของผม เยี่ยวเพลิงเย้ ยังไงอะ อย่างน้อยแอนิเมะก้าวไปออกไม่ได้หนึ่งอย่างเลยเพราะว่าเห็นจู ขอถามเว้นดีกว่าพี่ว่าต้องถามเว้นเพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าเป็นเองอะเองให้คะแนนเท่าไหร่เอาแบบว่าเอาจากใจนะไม่เอาแบบว่านี่นะ
สมมติถ้าเป็นผมใช่ไหมผมให้ตัวนี้แบบว่า
อันนี้ เข้ามาเข้ากล้องด้วยกันเลยมา ยังไงถ้าถือว่าเป็นเอง
ไม่ ถ้าตัวเนี้ยเล่นอยากให้แบบว่าประมาณแปด
ว่าไป ไป
ผมรู้สึกว่าน่าจะมีกิมมิคให้มาเล่นกับไฟได้อีกอะไรเงี้ยตัวแบบพวก
ยังไง อ๋อ
ของเล่นของเอสหรือเรือหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะมีติดมา
เออเนาะ
ถ้ามีแบบเสาเรือหรืออะไร
ก็จริงนะก็จริงนะก็จริงนะคือหมายถึงว่ามันน่าจะเอาเอฟเฟกต์ของแบบเสากระโดงเรือแบบว่ามาแบบว่านิดๆหน่อยเพราะมันมีแค่หมวก
ใช่ใช่ที่เอสเขาทำ ใช่
นะไม่แบบว่ามันมีแค่หมวก
ใช่
ก็ถูกก็ถูกก็ถูกนี่ก็ถูก
แต่ว่าฝั่งซาโบไม่ติดเลยเดโรซ่าที่ได้พลังครั้งแรกอะไรเงี้ยคือของจริงเลย
เออนะ
สวยสวยมาก
พี่ว่าต้องไอมันเท่ตรงซาโบว่ะซาโบมันเท่จริงช็อตนี้ไม่ทำแบบว่า
ทำคือหล่อเลยอะซาโบคือหล่อเลยเรื่องนี้ซาโบหล่อมากตอนเนี้ยได้ไฟมา
จี๊ด เนอะ ไม่ด้วยความที่ว่าโมเดลนี้พี่ว่าแม่งเอามาชูซาโบมากกว่าเอ็ดว่ะถ้าพูดกันตรงๆนะถูกป่ะเพราะว่า
อันนี้เหมือนให้ขึ้นหิ้งไว้
อารมณ์ประมาณนั้นอะอารมณ์แบบว่าเหมือนเอสแบบขึ้นหิ้งไว้เพราะว่ามันด้วยความที่ตัวละครมันจบบทบาทไปแล้วด้วย
ใช่
มันก็ต้องชูตัวละครตัวใหม่อย่างเช่นซาโบที่ยังอยู่ในเนื้อเรื่องอยู่
จริงพี่จริงพี่ขาดอย่างเดียว
เออถูก ต้อง
พี่ขาดลูฟี่เพราะว่าสามพี่น้องเขาไง
พี่ยังไม่ขาดน้อง
เอ้ยมา รอดู
พี่ยังไม่ได้ขาดจริงๆอันนี้ไหนๆคลิปนี้ก็เปิดมาอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจริงๆแล้วอ่ะผมยังมีโมเดลอยู่อีกแต่ว่าผมยังไม่มีปัญญาซื้อตู้มาลงแค่นั้นเอง ไหนๆก็ไหนๆแล้วน้องเว้นพูดขนาดนี้แล้ว มันเหมือนเป็นการดูถูกคนเก็บสะสมโมเดลแบบผมมาก นี่ผมมีหนึ่งตัวอยู่นี้ แต่พี่ยังไม่กล้าแกะเพราะว่าแกะแล้วมันต้องประกอบ
ไม่ตัวนี้เหรอ
มีหนึ่งตัว ไม่ใช่นี่ของเธอไอ้บ้า
แล้วตัวนี้ตัวได้
กาดไปโรงเรียนเลยนี้นี่ตัวนี้นี่ของร้านสลีปครับหนึ่งตัว มีตัวนี้หนึ่งตัวใช่ไหมเดี๋ยวนี่ตามมาพี่พาไปดู
โอ้ผมต้องถ่ายแล้วเลือกชื่อ
พี่พาไปดูไอ้น้อง พี่บอกเลยว่า นี่มันคือการดูถูกการเก็บโมเดลกันชัดๆนะฮะ
อ๋อ
ไม่คือตอนนี้พี่เริ่มอยากจะเก็บแล้วไงอยากแบบมีโมเดลสะสมไงเป็นความฝันวัยเด็กไง
โห เอาละฮะ
แล้วก็มีตัวนี้หนึ่งตัวเอาเว้นถ่ายเอาตรงนะ
ยังไงพี่
พี่ขยับให้ นะอันนี้เป็นตัวใหญ่มั้งอันนี้คือถ้าจำไม่ผิดเป็นตัวรูปเป็นตัวลูฟี่แปลงร่างเกียร์สี่นะที่ไม่ชัวร์มันมีลาสลีฟสองตัวตัวนี้อันหนึงตัวนู้นกล่องหนึ่งแล้วก็ตัวนี้กล่องหนึ่งเนี่ย
ลองถามคนดูไหมว่าอยากเห็นตัวไหนเป็นตัวต่อไปอะไรเงี้ย
คุณผู้ชมอยากเห็นตัวไหนเป็นตัวต่อไปครับเดี๋ยวลองคอมเมนต์บอกกันได้เพราะว่าจริงๆกับผมยังมีมันเป็นตัวหนึ่งอ่ะเป็นรูปเรือเป็นช็อตเรือ Going Merry ตอนที่
โอ้
เป็นภาพว่า คนในเรือทุกคนอยู่ครบอ่ะยืนมองเรือ
เรียงกันใช่ไหม
Going Merry จม
โอ้ย
ไอ้เชี่ยช็อตนั้นช็อตตำนานสัตว์
ช็อตร้องไห้อะร้องไห้ตามอะ
ช็อตร้องไห้จริงเพราะว่าผมก็เป็นแฟนวันพีซผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเชี่ยแม่งซึ้งสัตว์เชี่ยแม่งซึ้งจริง
โอ้ได้
ผมเลยพี่เลยซื้อช็อตนั้นมาด้วยแล้วน่าอยู่กล่องนี้นะกล่องเล็กแล้วก็กล่องใหญ่กล่องนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็นไอ้นี่เว้ย ไอตัวลูฟี่เกียร์สี่อ่ะมันมีท่าลูฟี่เกียร์สี่ตัวใหม่
อ่ะฮะ
ที่เป็นลูฟี่แบบว่ากำลังจะทำท่าอย่างนี้แล้วมันเป็นร่างลิกะบินอยู่บนหัว
อ๋อเกียร์ห้าใช่ไหมมันมาเกียร์ห้าถูกไหม
โคตรเท่ เท่สัตว์เท่สัตว์เลย
โอเค
เท่สัตว์เลยหน้าตัวนี้แล้วหน้ากล่องนี้
แล้วตัวเนี้ยพี่ตัวนี้ออกตอนไหนตัวนี้ออก
ครับผม ตัวนี้น่าจะลาแดกนะตัวนี้ลาแดกนะเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วลูกนั่งไม่ได้แล้วลาแดกก็เห็นนะ ลาแดกมือเลยนี่จำทิ้งเลย นะ ไปกันเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้า
โอเค ปิดคลิปปิดคลิป
นะครับเดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ถ้าชอบ คลิปการต่อโมเดลของผมเดี๋ยวผมจะจัดให้รอบหน้าผมจะต่อด้วยตัวเองแต่ว่ารอบนี้ผมให้พี่เขาต่อดีกว่าเพราะมันใหญ่จริงครับผมกลัวไม่แตก
โอเค
ผมไม่ช่ำจริงเลยแบบว่าเดี๋ยวรอบหน้าขอเริ่มประกอบด้วยตัวเองถ้าคุณผู้ชมอยากดูคอมเมนต์บอกกันมาเดี๋ยวจะให้จำ ไปลืมฝากกดไลค์กด
ครับ
subscribe ด้วยเจอกันครับ